อะไรเลย อย่างนี้ให้เราดูหัวใจของเรา ปฏิบัติใจของเราให้มันเปิดเผยออกสิ เมื่อเปิดเผยแล้วสิ่งที่เราแต่ก่อนเราไม่รู้มันรู้ได้นี่เออ ก็เหมือนอย่างเวลาเราหลับตาอยู่นี่มีอะไรเราไม่เห็น เมื่อหลับตาแล้วไม่ว่าสิ่งวัตถุหยาบละเอียดขนาดไหนมองไม่เห็นทั้งนั้นใหญ่โตยิ่งกว่าภูเขาก็มองไม่เห็นเพราะหลับตา แต่ลืมตาออกดูที่เป็นยังไง วิสัยของตาที่จะรู้จะเห็นสิ่งสิ่งใดแล้วปิดไม่อยู่สามารถที่จะรู้ได้ตลอดทั่วถึงตามกำลังแห่งความสามารถของตาของหูของตนนั่นแหละ นี่ก็เหมือนกันเช่นนั้น เมื่อถึงภูมิที่จะจิตใจจะรู้แล้วต้องรู้ ในขณะที่มีสิ่งปิดปิดปกปิดกำบังเช่นเดียวกับเราหลับตานั้นก็หมายถึงกิเลสอวิชชานั่นแหละมันปิดหัวใจไว้สิ่งที่มีอยู่มันก็ไม่ให้เห็น ไม่ให้รู้เนี่ยสิ่งที่ควรจะทำมันไม่ให้ทำ สิ่งที่ควรจะอยาก